ไม่สามารถจะทำนายได้เลยว่าจะมีผู้ขายอยู่ 2 ประเภทใน Lazada และ Shopee คือผู้ขายที่ยอดปัง และผู้ขายที่ยอดพังในวันที่ 10 10 11 11 และ 12 12 ค่ะ ความผิดพลาดของผู้ขายส่วนใหญ่ที่โตได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งแพลตฟอร์ม เพราะว่าเกิดอาการอะไรคะ เตรียมตัวน้อยไป จ้ะเตรียมตัวน้อยไปคืออะไรคะ ก็คือว่านะคะ ขายปกติอะไม่ทำอะไรเลยอะ ทำเหมือนปกติ คนอื่นเขาเร่งยอดกันแทบตาย ชิลอยู่ เดี๋ยวรอคนเข้ามาเดี๋ยวยอดพุ่งขึ้น1เท่า2เท่า ไม่ได้ เราพูดกันถึง10เท่า20เท่า30เท่านะจ๊ะนะคะเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวสำคัญ เปรียบเทียบยังไงดีอะเราเห็นนักกีฬาโอลิมปิกที่เขาวิ่ง แข่งวิ่ง วิ่งระยะสั้นปะ400 เมตรอะไรเงี้ย นะคะ เขาเนี่ยเตรียมตัวกันนานมากนะ และไอ้วันที่เป็นวันที่เขาแข่งขันนะก็เทียบกันเหมือนวัน Mega Campaign เขาวิ่งสุดตัวตลอด แต่หลักๆที่เขาวิ่งได้เร็วเพราะเขาเตรียมตัวมานานเขาเตรียมตัวกันแบบเข้มข้นจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่หนึ่งคือ บางคนบอกวัน Mega Campaign มันมีแค่วันเดียวมันมีแค่คลุมกันไปอีก 2-3 วันเป็นอีเวนต์นะคะ3วันนะโกยยอดกัน3วันเนี่ย ถ้าเราทำเตรียมตัวน้อยไปจะคิดว่าในระยะเวลาอันสั้นๆเราจะโกยยอดได้สูงเทียบเท่ากับคนที่เขาเตรียมตัวมาก่อนล่วงหน้าหรอเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นข้อผิดพลาดข้อที่1 90% ของร้านค้าเตรียมตัวน้อยเกินไปคิดว่าจะได้ยอดมาง่ายๆแบบตามน้ำ คุณได้ค่ะแต่คุณได้แค่1เท่า2เท่าเต็มที่อ่ะได้ตามฟ้าและฝนลมพาฉันไปนะคะอ่ะ ข้อที่2ค่ะความผิดพลาดข้อที่2ก็คือ ไม่รู้กลวิธีในการโกยยอดขายจากการใช้กลยุทธ์เครื่องมือต่างๆใน Lazada Shopee ให้เกิดประโยชน์ไม่รู้ว่าฉันอยากจะเพิ่ม traffic ในช่วงวันแคมเปญฉันจะใช้ฟังก์ชันอะไรบ้างไม่รู้ว่าฉันอยากจะเพิ่มอัตราการซื้อในวันแคมเปญฉันจะต้องทำอย่างไรบ้างไม่รู้ว่าฉันจะใช้เครื่องมือโปรโมชั่นในการดึงดูดลูกค้าอย่างไรให้ซื้อกับฉันมากขึ้นนี่แหละความผิดพลาดนะคะเพราะเราไม่รู้จะประยุกต์ใช้เครื่องมืออย่างไรและที่สำคัญมันคือการผสมผสานของเครื่องมือต่างๆอย่างมีกลยุทธ์อย่างมีกรอบเวลาที่ชัดเจนว่าตอนนี้ต้องใช้อะไรตอนนี้ต้องใช้อะไร นะคะและ ข้อที่ 3 ไม่มีการวางแผนงานค่ะการวางแผนงานในที่นี้ก็คือวางกันเป็นไทม์ไลน์เลยอะค่ะเป็นไทม์ไลน์ว่าในช่วงกี่โมงถึงกี่โมงฉันต้องทำอะไรฉันจะต้องจัดกิจกรรมอย่างไรฉันต้องเลือกตัวสินค้าอะไรมาทำโปรโมชั่นในช่วงเวลาไหนและสื่อสารกับลูกค้าเป็นช่วงเวลาอย่างไรบ้างนะการวางแผนงานคือต้องลงเป็น mapping ตารางเวลาเลยอะค่ะว่ากิจกรรมนี้กับสินค้านี้สื่อสารแบบนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือการวางแผนงานนะคะการวางแผนงานผู้ขายระดับโปรระดับท็อปเนี่ยเขาวางแผนงานกันเป็นสัปดาห์ ในวันแคมเปญ ในแต่ละวันของสัปดาห์ เขาวางแผนกันเป็นต่อวันในวันสำคัญกี่โมงกี่โมงกี่โมงเป็นสล็อตเวลาออกมาเลยนี่คือผู้ขายระดับโปรนะคะ แล้วก็ข้อผิดพลาดข้อที่ 4 ร้านค้าส่วนใหญ่พอได้ยอดกันมาดีใจ1เท่า2เท่าไปแพ็คสินค้า ไปจัดของไปส่งของแพ็คไม่ทันแปะสติกเกอร์หีบห่อ ต่างๆใดๆอันนั้นคือการทำ operation การ operation คุณต้องแยกออกมาเลยค่ะในวันแคมเปญพ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่ตัวเองเคยแพ็คเองปกติอยู่วันนั้นคุณต้องจ้างค่ะคุณจะจ้างลูกจ้างหลานจ้างญาติจ้างคนหน้าปากซอยไม่รู้อะจ้างมาแพ็คให้คุณนะวันแคมเปญคุณอย่าไปแพ็คเองคุณทำ มอนิเตอร์ยอดขายกันอยู่วางกิจกรรมอยู่สื่อสารลูกค้าอยู่นั่นหน้าที่คุณ แต่แพ็คเนี่ยขอเหอะวันแคมเปญช่วยไปจ้างคน 2-3 คนมาช่วยคุณแพ็ค นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ขายส่วนใหญ่บอกไปโฟกัสเนี่ยกับการ packing นะคะโดยขาดการกระตุ้นยอดขายในวันแคมเปญส่วนผู้ขายที่ยอดปังสามารถจะโกยยอดได้มากกว่าค่าเฉลี่ยและสามารถจะโกยยอดได้ 10 ถึง 30 เท่าเพราะเขา plan ในเรื่องของการขายของอย่างน้อยต้องมีภูเขาเงินภูเขาทองถึง 3 ลูกค่ะก่อนอื่นจะมาสอนให้พวกเราเข้าใจสร้างนะคะภูเขาเงินภูเขาทองขั้นต่ำนะ3 ลูก <laughs> ขั้นต่ำก่อนนะขอ3ลูกนะคะตั้งชื่อว่า เอเวอเรสต์ ฮิมาลายาสแล้วก็ฟูจิ นะคะก็โอเค มันคืออะไรกันนะมันคืออะไรกันนะนะคะอยากให้พวกเราดูภาพนี้ค่ะ นี่คือภาพยอดขาย อันนี้คือกราฟยอดขายที่เราก็สามารถทำได้นะคะทุกคนก็สามารถทำได้ในโมดูลนี้อยากจะสอนพวกเราทำ3ลูก นะ3ลูกคืออะไร ลูกที่1นะคะก็คือภูเขาอะไรคะเอเวอเรสต์เอเวอเรสต์นี่คือภูเขาที่ใหญ่ที่สุดไม่ใหญ่ที่สูงที่สุดในโลกนี้นะคะก็คือเอเวอเรสต์นะคะภูเขาลูกที่2ค่ะฮิมาลายาค่ะอยู่ตรงกลางนี่ค่ะ นะคะภูเขาลูกที่3คือภูเขาฟูจิค่ะนะคะอ่ะที่มาที่ไปคือเรียงลำดับนั่นแหละว่ามันอันไหนมันสูงอันไหนมันยังไงนะคะ พวกเรามาดู ลูกที่1เที่ยงคืนถึงตีสอง จงสร้างเอเวอเรสต์ซะ นะคะคือโกยยอดตั้งแต่วันที่เข้าสู่วันแคมเปญใหญ่ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองนะคะแล้วก็ช่วงถัดไป ช่วงเวลาประมาณ 11 โมงถึงบ่ายโมงขอภูเขา อีกหนึ่งลูกอาจจะไม่ใหญ่เท่าภูเขาเอเวอเรสต์แต่อย่างน้อยก็ต้องมีความชันพอสมควร มียอดพอสมควรนี่คือยอดขายที่เกิดขึ้น และภูเขาลูกที่3ก็คือช่วง 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนของวันแคมเปญก็คือขอภูเขาไฟฟูจิ ได้ไหมล่ะนะคะขออย่างน้อย3ภูเขา เดี๋ยวจะมาเล่าให้พวกเราฟังว่าแล้วเราต้องเตรียมการอย่างไรเตรียมกิจกรรมอย่างไรให้เรามีภูเขาไฟขั้นต่ำนะคะ3ก้อน3ภูเขานะคะแต่ถ้าเกิดใครได้มากกว่า3ภูเขาก็ยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะ แต่ในภาพนี้เห็นไหมจริงๆก็มีช่วงเวลาที่มันมีขึ้นมามากกว่า3ภูเขาไฟอีกนะมีภูเขาไฟเล็กๆหย่อมที่4เห็นไหมนะหย่อมที่4อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะเห็นไหมตรงนี้ก็คือในช่วงเวลานะคะในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามนะก็มีภูเขาไฟย่อมๆอีกนะคะนะในช่วงทุ่มหนึ่งก็มีอยู่อีกนะคะอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้พวกเราฟังอย่างนี้ ไอ้ภูเขาไฟขั้นต่ำ3ก้อนที่จะสอนให้พวกเราสร้างเนี่ยนะคะมันมาจากกิจกรรมมันมาจากแคมเปญที่คุณวางแผนเอาไว้แล้วนะคะตั้งแต่ในบทเรียนก่อนๆหน้าที่ไหมสอนพวกเราตั้งแต่การเข้าร่วมแคมเปญตามช่วงเวลาการทำกิจกรรมอะไรต่างๆคราวนี้เนี่ยเรามาดูกันว่า เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เราเตรียมการมาแล้วเนี่ยเรารู้แล้วนะคะแต่เราจะมา mapping กับกิจกรรมได้อย่างไรบ้าง ต้องขอให้พวกเรานะคะเตรียมการ on the day เนี่ยจริงๆต้องขอ1วันล่วงหน้าในการทำกิจกรรมด้วยอันนี้ค่ะ กิจกรรมวันก่อน mega หรือกิจกรรมวันก่อน double day อันนี้คือตาราง1วันล่วงหน้าอาทิเช่นสมมุติว่าเรากำลังจะถึง 11 11 อันนี้คือวันที่10เดือน11 อันนี้คือวันที่ 10 เดือน 11 พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ 11 11 เห็นปะ1วันล่วงหน้า หรือสมมุติว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่ 12 เดือน 12 วันนี้เป็นวันที่ 11 เดือน 12นึกออกไหมคะหรือถ้าเป็นวัน double day โอเค นะคะเป็นวัน double day 2 เดือน 2 อันนี้คือวันที่ 1 เดือน 2 โอเค เราเป็น 1 วันก่อนหน้าสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคะอันนี้คือเที่ยงคืน 1 นาทีจนถึงเที่ยงคืน 0.00 ถึง 24.00 แล้วกันเข้าใจอย่างง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะมันเที่ยงคืนชนเที่ยงคืนฟังแล้วมันงงนะคะ คุณต้องทำอะไรบ้าง คุณจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ ประมาณ 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นในวันก่อนหน้าคุณจะต้องมีการ broadcast หาผู้ติดตามร้านค้าของคุณคนที่หยิบใส่สินค้าในตะกร้าหรือกลุ่มลูกค้าที่คุณตั้งเอาไว้แล้วเนี่ย broadcast บอกว่า พรุ่งนี้แล้วนะมีวันแคมเปญใหญ่ราคาถูกที่สุด broadcast ล่วงหน้า1วันในช่วงเวลาดังกล่าวคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือ 4 โมงถึง 6 โมงเย็น นะคะ บอกว่าพรุ่งนี้เตรียมตัวแคมเปญใหญ่ ใครหยิบใส่ตะกร้าอะไรไว้พรุ่งนี้ดีลพิเศษดีที่สุดใครจะซื้อพรุ่งนี้เลย นะคะดีที่สุดแล้วนะคะราคาดีที่สุดแล้วนะคะ คราวนี้อันนี้คือการ broadcast บอกผู้ติดตามบอกคนหยิบใส่ตะกร้าหรือกลุ่มลูกค้าที่คุณตั้งเอาไว้แล้วช่วงเวลา 4 โมงถึง 6 โมงเย็นในวันก่อนหน้า และ คุณจะประกาศ feed เพราะมันมีโควต้า เลยต้องบอกให้ทำตอนนี้อย่า นอกนี้ไม่เอาเอาตามนี้เลยนี่ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว Mega Campaign หลายปีนะคะถึงจะออกมาเป็นเรื่องนี้อ่ะเพราะฉะนั้นทำตามนี้ไปเลยไม่ต้องไปทำนอกจากนี้นะคะ ประกาศ feed ตอนช่วงเวลา 3 ทุ่มของวันก่อนหน้าอ้าวอย่าลืมมาช้อปปิ้งเที่ยงคืนถึงตี 2เตือนลูกค้าตอน 3 ทุ่ม ห้ามเกิน 3 ทุ่ม Shopee ไม่ให้ประกาศ feed หลัง 3 ทุ่มเพราะฉะนั้น 3 ทุ่มคือช้าที่สุด บอกว่า มาซื้อเลยนะคะนะมาซื้อเลยตอนเที่ยงคืนถึงตี 2ดีลดีที่สุดอะไรก็ว่าไปส่วนลดลดเพิ่มลด 80% มีคนลดเพิ่มว่าไปให้ลูกค้ามารอ ให้ลูกค้ามารอ เพราะฉะนั้นไอ้การที่คุณประกาศ feed ตอน 3 ทุ่ม นะคะของวันก่อนหน้าเพื่อให้ลูกค้ามาซื้อของตอนเที่ยงคืนถึงตี 2โอเคนะคะ พอมาเป็นวันแคมเปญนี่ค่ะวันแคมเปญค่ะ กิจกรรมของคุณคือช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองเห็นไหมช่วงนี้เนี่ยคุณทำอะไรคะ Midnight Crazy Sale จะใช้ชื่ออะไรก็ว่าไปเที่ยงคืนถึงตีสองราคาถูกที่สุดที่ทำมานะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะคือจากการบอกกล่าวล่วงหน้าตั้งแต่3 ทุ่มของวันก่อนหน้าให้ลูกค้ามาซื้อเที่ยงคืนถึงตีสองเพราะฉะนั้นยอดขายช่วงนี้จะสูงนี่คือกราฟยอดขายนี่คือภูเขาไฟอันแรกคือเอเวอเรสต์ที่บอกยอดขายจะพุ่งตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีสอง นะคะของวันแคมเปญ นะ จากนั้นลูกค้าของเราก็จะไปนอนค่ะ ไอ้ที่เป็นอย่างนี้คือนอนอยู่ สิ่งที่เราจะทำคือในวันแคมเปญคุณจะมีกิจกรรมทั้งวันมีโค้ดส่วนลดให้เขามีการทำ In Shop Flash Sale ในร้านค้าของ Shopee หรือตั้ง ราคาถอยหลังใน Lazada ตามช่วงเวลา Prime Time สอนไปแล้วนะ Prime Time มีกี่ช่วงบ้างเที่ยงคืนถึงตีสองใช่ไหมช่วง 11 โมงถึงบ่ายโมงนะคะช่วงอะไรอีกคะ6โมง3ทุ่มถึงเที่ยงคืนพวกนี้ Prime Time ทำกิจกรรมทั้งวัน feed นะคะ feed เฉยๆ feed ได้แต่ถ้าประกาศ feed มีกำหนด ประกาศ feed ต้องทำตามนี้เท่านั้น นะคะการ broadcast ต้องทำตามนี้เท่านั้นนะคะไลฟ์อันนี้ไลฟ์ยังไงก็ได้ไลฟ์ในช่วงเวลาที่เป็น prime time ตอนเที่ยงวันก็ได้นะคะตอนค่ำๆด้วยก็ได้นะคะนี่คือการไลฟ์อ่ะนี่คือสิ่งที่คุณทำทั้งวันกิจกรรม กลับมาถึงลูกค้าแล้วก่อนนะลูกค้าเราหลับแล้วตื่นขึ้นมานะคะเริ่มที่จะช้อปปิ้งอีกแล้ว9โมงเช้า9โมงเช้าคุณจะประกาศ feed รอบที่2ค่ะช้อปปิ้งเลยวันนี้ลดราคาถูกที่สุดไม่เจอแบบนี้อีกแล้วและบอกเขาเลยว่านะคะ มีช้อปปิ้งตอนเที่ยงด้วย Midday Special ประกาศ feed ให้เขามาช้อปปิ้งอีก 11 โมงถึงช่วงเวลาบ่ายโมงเพื่อสร้างภูเขาหิมาลายาลูกที่2โอเคปะ สร้างภูเขาลูกที่2นะคะคุณประกาศ feed ตอน9โมงเช้าลูกค้าตื่นขึ้นมาบอกมาช้อปปิ้งเลยตอนเที่ยงจำนวนจำกัดว่าไป ได้ภูเขาไฟก้อนที่2และหิมาลายาลงมาอีกบ่ายโมงบ่ายโมงเสร็จอะไรคะตอน3โมงถึงประมาณ6โมงค่ะ ช่วงเวลาประมาณนะคะ3โมงถึง6โมงนะคะช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะจะมีลูกค้าหยิบใส่ตะกร้าที่ยังไม่เช็คเอาท์ใดๆคุณ broadcast หาผู้ติดตามหรือลูกค้าที่อยู่ในตะกร้าโอกาสสุดท้ายจ่ายเงินเดี๋ยวนี้ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วจ่ายเงินเดี๋ยวนี้บอกลูกค้าตอน3โมงถึง6โมงสไตล์ตรงเนี้ยนะคะจากนั้นให้ลูกค้าจ่ายเงินที่หยิบใส่ตะกร้าให้จ่ายเงินซะนะคะจากนั้นอะไรอีกคะคุณบอกว่าเอาเฮือกสุดท้ายแล้วให้จ่ายเงินเสร็จภายใน6โมงเรารู้ตัวว่าเรากำลังทำ last minute deal ตอน3ทุ่มถึงเที่ยงคืนคุณต้องประกาศ feed รอบที่3ค่ะตอนก่อน3ทุ่ม คุณประกาศ feed หลังจากที่คุณ broadcast ให้ลูกค้า check out เสร็จแล้วนะทิ้งไว้สักชั่วโมงถึง2ชั่วโมงค่อยประกาศ feed รอบสุดท้าย เพื่อให้ลูกค้ามาซื้อของ last minute deal พลาดแล้วพลาดเลย ในช่วงเวลานะคะ3ทุ่มถึงเที่ยงคืนเพื่อคุณสร้างภูเขาไฟฟูจิ นะคะเพื่อคุณจะสร้างภูเขาไฟฟูจิ เพราะฉะนั้นอันนี้คือไทม์ไลน์บอกทุกคนอันนี้ mapping มาให้แล้วอย่าทำนอกจากนี้ เพราะโควต้าการประกาศ feed มันจำกัดและโควต้าการ broadcast มันจำกัดมันมีแค่นี้บางคนเอาไปใช้ก่อนที่จะเกิดวันแคมเปญหมดแล้ววันแคมเปญไม่มีให้ใช้ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะอันนี้ mapping ให้เรียบร้อยนะคะปริ้นออกมาแปะไว้ข้างฝาข้างโน้ตบุ๊กตัวเองทำตามเนี้ย นะคะอย่างน้อยจบไอ้บทเรียนนี้ไปต้องทำได้3ภูเขาไฟเอาเงี้ยนะถ้าใครเก่งจะ5ภูเขาไฟ6ภูเขาไฟยินดีด้วยแต่อย่างน้อย3อันต้องมี นะคะเพราะฉะนั้นทำกิจกรรมตามนี้เรื่องของ timing สำคัญมาก broadcast กี่โมงประกาศ feed กี่โมงทำ in-shop flash sale กี่โมงนับเวลาถอยหลังกี่โมงสำคัญมาก จะมั่วไม่ได้ อย่ามั่ว นะคะทำตามนี้นะคะอ่ะ ต่อไปค่ะ เน้นย้ำนะคะว่าสิ่งที่เราพูด Midnight Market Strategy ไอ้กลยุทธ์ตลาดกระทิงยามดึกทุกคนมั่นใจอยู่แล้ว นะคะ อันนี้เพิ่มเติมให้นะบอกภูเขาไฟเอเวอเรสต์เนี่ยภูเขาไม่ใช่ภูเขาไฟภูเขาเอเวอเรสต์มันมีหิมะไม่ใช่ภูเขาไฟนั่นมันฟูจินะคะภูเขาเอเวอเรสต์เนี่ยนะทำยังไงใช่ไหมสร้างยอดขายสูงสุด2ชั่วโมงแรกด้วย3เทคนิคอย่าลืมแจ้งด้วยนะคะลูกค้าบอกเขาล่วงหน้าทั้งในแพลตฟอร์มและนอกแพลตฟอร์มทำราคา shock deal แบบจำนวนจำกัด นะคะนะทำ shock deal แล้วก็อย่าลืมนะว่าทำพวกสินค้าที่เป็นจำกัดจำนวนนะคะ99 บาทจำกัดเพียงแค่100 ชิ้น เป็นต้นนะคะการสื่อสารต่างๆเนี่ยนะไม่ต้องห่วงค่ะ Shopee Lazada เนี่ยเขามีการสื่อสารในการโปรโมทไอตัว Shock Deal ไอตัว Brand Rush ไอตัว CBMO เที่ยงคืนถึงตีสองเขาประกาศอยู่แล้วคุณนั่นแหละต้องช่วยเขาประกาศให้ลูกค้าเข้ามาเจอสินค้าของคุณในช่วงเวลาดังกล่าว นะคะดังนั้นบอกเลยนะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะคะอย่าลืมโปรโมชั่นส่วนลด voucher ช่วงเที่ยงคืนเอเวอเรสต์ต้องดีที่สุด นะคะดีที่สุดคือช่วงเที่ยงคืนเราจะสร้างเอเวอเรสต์นะคะการสื่อสารหรือการโฆษณาต่างๆของร้านค้าต้องป่าวประกาศถึงดีลพิเศษอีเวนต์พิเศษในช่วงเที่ยงคืนให้ลูกค้าทราบและมาช้อปปิ้ง ให้มาช้อปปิ้งเพราะนั้นเที่ยงคืนถึงตีสองต้องดีที่สุดแต่ลูกศิษย์โปรใหม่ต้องเก่งกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นคุณจะทำเที่ยงคืนถึงตีสองสองรอบ คือเที่ยงคืนถึงตีสองในวันเริ่มต้นและ3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนที่มันสิ้นสุดของวันเพื่อเอาฟูจิอีกรอบหนึ่งถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือเราบอกว่าเราจะโกยยอดทั้งช่วงก่อนและช่วงหลังจบวันแต่อย่าลืมวันนี้ใครเรียนบทเรียนนี้คุณต้องมีขั้นต่ำภูเขา3ก้อน นะคะในการโกยยอดนะคะภูเขาไฟภูเขาเงินภูเขาทองต่างๆเอเวอเรสต์ฮิมาลายาฟูจิทำตามนี้แล้วคุณจะได้ยอดและอย่าลืมเรื่องกิจกรรมต่างๆที่ต้องทำในวันก่อนแคมเปญและวันแคมเปญเพื่อให้คุณมียอดขายขึ้นมานะคะ30 เท่าในวัน Mega Campaign อ่ะเอาละค่ะอย่าลืมเอาไปทำกันนะคะในวัน Mega ที่กำลังจะถึงนี้โชคดีค่ะทุกคน ถ้าคุณอยากจะเป็นหนึ่งในผู้ขายที่มียอดปังในช่วง Mega Campaign 10 10 11 11 12 12 และขายได้ดีในทุกๆวัน Double Day อย่าพลาดหลักสูตรนะคะ Double Day Say Yes ค่ะ โกยยอดในทุกๆวันเลขเบิ้ลและคุณจะเรียนรู้ว่าสุดยอดเทคนิคที่ผู้ขายระดับท็อปกอบโกยยอดได้ถึง 30 เท่าในวัน Mega Campaign เขาทำกันได้อย่างไร แล้วเจอกันในหลักสูตรนะคะอ้าวลืมสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีร้านค้าใน Lazada แล้วก็ Shopee สามารถที่จะเรียนคอร์สนี้ได้เลยเพราะว่าจะได้โกยยอดกันในช่วงสิ้นปีนี้เพราะฉะนั้นนะใครที่ยังไม่มีร้านค้าก็เรียนได้ใครมีร้านค้าแล้วก็เรียนแล้วยิ่งดียิ่งรวยแล้วเจอกันนะคะในหลักสูตรจ้า